อย่าสู่ถิ่มพระพุทธเจ้าให้ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าสองอย่าถิ่มครูบาอาจารย์ ให้ระลึกนึกถึงคำเว้าคำสอนของครูบาอาจารย์สามอย่าสิถิ่มพ่อถิ่มแม่ คันพ่อแม่นั่นเพิ่นเว้าไว้นั่นเพิ่นบอกเฮาดีดีเพิ่นบอกหยังเพิ่นก็บอกดี ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแม้เสด็จดับขันธปรินิพพานนานมาแล้วด้วยเสียงกล้าว ขอโอกาสพระเถรานุเถระคณะสงฆ์ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกคน อ่าในมื้อนี้ก็ถือว่าได้มาพบมาพ้อกันอีก แทบทุกปีเนาะหลายปีที่ผ่านมา ก็มาณสถานที่แห่งนี้ก็เพื่อให้มันเกิดประโยชน์มากสำหรับญาติโยม ก็มีการสมาทานศีลมีการ ทำสมาธิ ซึ่งการทำสมาธินั่นก็คือทำจิตให้แน่วแน่มั่นคงอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง เอ่ออย่างที่บอกไปเมื่อตะกี้ก็เป็นการบอกว่าให้นอบน้อมพระพุทธเจ้า นอบน้อมพระพุทธเจ้านะโมพุทธัสสะนะโมพุทธัสสะ เป็นหยังจังให้นอบน้อมพระพุทธเจ้า คันนอบน้อมพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านั่นก็จะปกป้องคุ้มครองเฮา คันเฮาเคารพนับถือครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็สิปกป้องคุ้มครองเฮา คันเฮาเคารพพ่อเคารพแม่พ่อแม่ก็สิปกป้องคุ้มครองเฮา คุ้มครองในที่นี้ก็คุ้มครองโดยการปฏิบัตินะปฏิบัติตาม ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านสอนอะไรแล้วก็ทำตามอย่างนั้น ถ้าเพิ่นสอนว่ามันมีโทษเฮาก็ละโทษเสียถ้าเพิ่นสอนว่ามีคุณเฮาก็สร้างคุณขึ้นมา หรือว่าเพิ่นสอนเกี่ยวกับบุญเฮาก็สร้างบุญขึ้นมา เอ่อคันเพิ่นสอนในเกี่ยวกับเรื่องของการละบาป เฮาก็พากันละจังซี่เป็นต้น เมื่อเฮาปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ชื่อว่าเฮาปฏิบัติธรรมได้บัดชื่อว่าเฮาปฏิบัติธรรมเฮาประพฤติธรรม ธรรมย่อม ปกป้องคุ้มครองผู้รักษาบ่ให้ตกไปในที่ชั่ว ให้ตกไปสู่สภาพที่ดีจังซี่เป็นต้น นี่จึงว่าให้ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนหลับก่อนนอนตื่นขึ้นนั่งอยู่ก็ให้ระลึกนึกถึง เอ่อโดยการนอบน้อมจังซี่ล่ะนอบน้อมพระพุทธเจ้านอบน้อมพระพุทธเจ้า ซุมื้อนี้คนมันอย่าหลงเจ้าพุทธเฮานี่จะหลง หลงจังใดว่าซั่นน่ะลืมพระพุทธเจ้าซั่นใด เป็นหยังคือจังว่าลืมพระพุทธเจ้า เอ่อพากันไปกราบยักษ์ เสมอนี่ก็พากันไปกราบยักษ์ นอกจากจะไปกราบยักษ์แล้วก็ไปกราบนาค กันไปเบิ่งประวัติของความเป็นมาแล้วเอ่อประวัติของนาคก็ดีประวัติของยักษ์ก็ดี บ่คือประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นก็คือผู้ที่เป็นผู้ที่ยอด เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เมื่อเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเฮาก็พากันกราบไหว้ผู้เป็นครูผู้เดียวเท่านั้นละพ่อ ผู้อื่นก็บ่กราบผีก็บ่กราบเทวดาก็บ่กราบ นาคก็บ่กราบยักษ์ก็บ่กราบนี่คันเข้าถึงพระรัตนตรัยแล้วมันสิเป็นอย่างสั้น มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในใจเรียกว่าเข้าถึงพระรัตนตรัย กันเฮาทั้งหลายเป็นผู้มีเป็นชาวพุทธแล้วจะต้องมีสามอย่างนี้ อันเป็นชาวพุทธแล้ว อันมีชาวพุทธแล้วก็ ถิ่มสามอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นพุทธที่ไม่แท้ เอ่อเป็นพุทธที่ไม่แท้เป็นพุทธพัมพะเป็นพุทธปลอมๆมันไปพุทธปลอมๆ เอ่อเขาว่าอันใดได้เขาว่าอันใดดีไปเปิดอโลดเอ่อแว่ออกไปจากคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้าท่านบอกไว้ก็คือทำดีได้ดีนั่นเอง ทำดีมันได้ดีเนี่ยเชื่อกรรมและผลของกรรมเนี่ยคือเชื่อพระพุทธเจ้ามีศรัทธาในพระพุทธเจ้า กันมีศรัทธาในพระพุทธเจ้าแล้วก็มีศีลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นบัญญัติหรือว่าบอกเฮาไว้ เอ่อซุมื้อนี้ก็พากันถิ่มกันแท้ใดถิ่มหยังล่ะถิ่มทั้งศีลถิ่มทั้งธรรม เป็นหยังจึงศีล ถึงถิ่มทั้งศีลถิ่มทั้งธรรมก็เพราะว่าบ่ได้เบิ่งเจ้าของ บ่ได้เบิ่งเจ้าของเอ่อถ้าเฮาเบิ่งเจ้าของอยู่เรื่อยๆพิจารณาตัวเองอยู่เรื่อยๆเฮาก็สิเห็นศีลอยู่ในตัวเฮา เฮาก็สิเห็นธรรมอยู่ในตัวเฮา เป็นหยังจังสิเห็นศีลเห็นธรรมอยู่ในตัวเฮาเพราะว่าเรื่องของศีลก็อยู่ที่ตัวเรา เรื่องของธรรมก็อยู่ตัวเราเอ่อจนใดจังว่าศีลอยู่ที่ตัวเรา ศีลแปลว่ารักษากาย รักษากายรักษาวาจาชื่อว่าศีลนะชื่อว่าศีลรักษากายรักษาวาจา อย่างพวกเฮาอยู่ณปัจจุบันนี่แหละเป็นผู้มีศีลเด้ กายเฮาก็ดีวาจาเฮาก็ดี เนี่ยมันเป็นศีลเนี่ยขึ้นมาเนี่ยมันอยู่เสียไหนล่ะมันอยู่ไสมันอยู่ตัวเฮา บ่ได้อยู่นำพระบ่ได้อยู่หม่องสมบัติทาน บ่ได้ม่วงหม่อง ที่ว่าไปขอเอาจากผู้นั้นผู้นี้ มันอยู่ที่ตัวเฮาเพียงแต่เฮาตั้งสติสัมปชัญญะขึ้นมาเท่านั้นเอง ศีลก็ปรากฏขึ้นในตัวเราธรรมะคือกันเด้บัด ธรรมะคือเกิดขึ้นอยู่ที่ตัวเราคือกันเพราะหยังเพราะว่าตัวเรานี่ก็เป็นตัวธรรมะ เอ่อเป็นตัวธรรมะ เอ่อให้ฮู้จักในตัวของเฮาเองนี่ว่า ตัวเฮานี่มันจีรังยั่งยืนหรือบ่ หรือมันเป็นจังใดเอ่อที่มันเป็นไปนะทุกมื้อนี่มันเป็นไปเพื่อความเสื่อมเด้ ตัวเฮานั่นบ่ได้เป็นไปเพื่อความเจริญ เอ่อใหญ่ขึ้นมาอยู่แต่ว่ามันนั่นเป็นไปเพื่อความเสื่อม เสื่อมตัวนี้เสื่อมไปหาไสว่าซั่นน่ะเสื่อมไปหาจุดที่มันมา มันมาจากดินมันกลับไปหาดินมันมาจากลมกลับไปหาลมมันมาจากไฟกลับไปหาไฟ มันมาจากน้ำกลับไปหาน้ำก็อยู่ที่ตัวเฮานี่เอง นั่นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นจึงให้พิจารณา พิจารณาที่ตัวเราเอาตัวเราเป็นสักขีเอาตัวเราเป็นพยาน บ่ว่าสิเป็นเรื่องใดก็ตามเรื่องสติก็อยู่ที่ตัวเราเรื่องปัญญาก็อยู่ที่ตัวเรา เรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆก็อยู่ที่ตัวเราทั้งนั้น สิให้มันเป็นไปในแนวทางใดสิให้มันเป็นไปเพื่อความสงบหรือสิให้มันเป็นไปเพื่อความวุ่นวาย เพื่อความเดือดร้อนก็อยู่ที่ตัวเรากำหนดเอาเอง เอ่อกำหนดเอาถ้าเขาเฮาเข้าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วมันสิบ่ไปทำ บาปทำกรรมทำเวรทำภัยดอกคันเข้าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ถ้าบ่เข้าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้ามันก็สิทำทั้งบาปมันก็สิทำทั้งเวร มันก็สิทำทั้งบุญเอ่อบุญก็ทำบาปก็ทำอย่างที่พวกเราทั้งหลายเคยเห็นกันอยู่นั่นแหละ คันว่าทำบุญยามใดว่าซั่นก็มีการ ฆ่าสัตว์กินเหล้า เอ่อเมาสุราม่วนซื่นจังซี่ล่ะทั้งๆที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ่ได้ตรัสไว้จังซั่นเลยบุญน่ะ บ่ได้ตรัสไว้จังซั่นแต่เฮาใส่สติใส่ปัญญาไปนิพพิจารณาเข้าไปก็สิเห็นบุญอันแท้จริง บุญอันแท้จริงมันอยู่ที่ไหนบุญอันแท้จริงมันก็อยู่ที่ใจของเรานี่แหละ เอ่อใจเฮาบ่มีโทษว่าง่ายๆว่าใจบ่มีโทษใจ เอ่อเป็นใจที่สบาย ใจสิสบายใจบ่ทุกข์ใจบ่ร้อน เฮ็ดจั่งใดใจมันจั่งสิบ่ทุกข์บ่ร้อนนะก็ด้วยการประพฤติด้วยการปฏิบัตินี่แหละ ปฏิบัติไปเพื่อใจไม่ร้อนปฏิบัติไปเพื่อความใจเย็นปฏิบัติไปเพื่อความเป็นสุขบ่ได้ปฏิบัติไปเพื่อความเป็นทุกข์ ก็สิอยู่ประมาณจั่งซี้ล่ะจั่งว่าอยากให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนนี่แหละเข้าใจในเรื่องของพระพุทธเจ้า ในเรื่องของพระพุทธเจ้า นอบน้อมพระพุทธเจ้าตัวเฮาเป็นลูกศิษย์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือไปเป็นสาวกของพระ โคดมเอิ้นว่าพระโคดมพระสมณโคดมหรือพระพุทธเจ้าของเรานี้เราเป็นลูกศิษย์ท่านเราก็ต้องทำตาม ทำตามคำสั่งสอนของท่านไม่ไปทำตามคำของผู้อื่นผู้อื่นนอกจากพระพุทธเจ้าไม่มีที่พึ่งอื่นนอกจากพระพุทธเจ้าไม่มี ที่พึ่งอื่นนอกจากพระธรรมไม่มีที่พึ่งอื่นนอกจากพระสงฆ์ไม่มี พระพุทธก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดีเป็นที่พึ่งอันสูงสุดของข้าพเจ้า ถ้าเรามีอย่างนี้เนี่ยความสุขความสวัสดีก็จะมีแก่เราเนี่ยความสุขความสวัสดีก็จะมีแก่เฮา ที่นี่เมื่อเมื่อเฮาปฏิบัติตามตามที่เพิ่นบอกนะตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกเนี่ย เอ่อเฮาสิอยู่เย็นเป็นสุขอีหลีเด้บ่แม่นว่า สักแต่ว่าซื่อๆเป็นหยังยังอยู่เย็นเป็นสุขเพราะว่าข้อปฏิบัติเพิ่นนั่นเพิ่นจะบอกออกไปว่า ตัวนี้อย่าทำเด้อมันเป็นทุกข์เอ่อตัวนี้ให้ทำเด้อมันเป็นประโยชน์จังซี่นะ เพิ่นสิบอกจังซั่นถ้าเฮาเฮ็ดนำทำตามน่ะมีประโยชน์แน่นอน ที่นี่เมื่อมีพระพุทธเจ้าทำตามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าย่อมปกป้องคุ้มครองเราพระธรรมย่อมปกป้องคุ้มครองเราพระสงฆ์ย่อมปกป้องคุ้มครองเรา ด้วยการปฏิบัติที่นี่ถ้าครูบาอาจารย์ในบัดครูบาอาจารย์เนี่ยแต่มาภาพคือเคยบอก เคยบอกพระ เคยบอกพระจึงเป็นลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนะสิเป็นลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย ให้ฟังคำครูบาอาจารย์เอาไว้ คำครูบาอาจารย์เนี่ยคำบอกก็ดีคำสอนก็ดี คำขอปฏิบัติก็ดีที่เพิ่นบอกเพิ่นสั่งเพิ่นสอนเอาไว้นั่น คันเฮาเดินทางไปไสมาไสเฮาก็สิอยู่รอดปลอดภัยเพราะหยังจังอยู่รอดปลอดภัยเพราะครูบาอาจารย์นั่นสิคุ้มครองรักษา เป็นหยังจังคุ้มครองรักษาเพราะเราไม่ได้เอาความคิดของเราเองมาตัดสิน เป็นความคำพูดของครูบาอาจารย์เป็นข้อปฏิบัติของครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ประพฤติได้ปฏิบัติมาแล้ว บ่มีโทษเพิ่นนำมาสั่งมาสอนเฮานั้นเป็นข้อปฏิบัติที่บ่มีโทษ เมื่อเป็นข้อปฏิบัติที่บ่มีโทษเพิ่นก็เลยปกป้องคุ้มครองรักษาเฮา อันนี้คือฝ่ายของครูบาอาจารย์ ฝ่ายของพ่อของแม่ในบ้านนะฝ่ายของพ่อของแม่ในช่วงนี้แหละ ช่วงของปีใหม่นี่ ช่วงของปีใหม่นี่แต่ละปีแต่ละปีจะมีลูกหลานเฮานี่แหละ เริ่มหายตายจากไปหลายคนเป็นร้อยๆในประเทศไทยเฮานี่สองร้อย สามร้อยคน แต่ละปีละปีละปีนั้น แต่มาภาพมาคิดพิจารณาเบิ่งนั่นทุกคนทุกคนนั่นแหละ ที่ออกจากที่ทำงานบ่ว่าสิทำงานอยู่ไสก็ตามอยากกลับมาบ้าน อยากกลับมาบ้านอยากกลับมาหาพ่ออยากกลับมาหาแม่ เอออยากกลับมาหาพ่อหาแม่อยากกลับบ้านเจ้าของ แต่ว่าเดินทางมาทำไมบ่ถึง เป็นหยังคือบ่ถึงเป็นหยังคือได้เกิดอุบัติเหตุระหว่างถนนหนทางการสิหมอกมองไปแล้วก็คือความประมาทนั่นเอง ความประมาทนี่ก็คือลืมคิดเห็นนะ ลืมคิดเห็นพ่อแม่ คิดว่าสิมาหาพ่อหาแม่อยู่แต่ลืมคิดเห็นพ่อคิดเห็นแม่ พ่อแม่เพิ่นบอกอีหยังไว้เพิ่นสั่งเพิ่นสอนอีหยังไว้ ให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อลูกเด้อ เด้อหลานเด้อเพิ่นสิบอกจังซั่นเด้ เอ่อคันคิดและเลิกนึกถึงเพิ่นนั่นมันสิปลอดภัย เป็นหยังจังปลอดภัยเพราะเพิ่นบอกในเรื่องของคุณงามความดีพ่อแม่บอกบ่ได้บอกไปในเรื่องของความบ่ปลอดภัยเลย แต่ที่มันบ่ปลอดภัยนั้นมันเกิดขึ้นจากความประมาท ความประมาทของคนนี่ล่ะความประมาทของคนแต่ละปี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  คันสิมองไปว่า เออมันเป็นเรื่องธรรมดาดอกว่าซั่นว่าก็แม่นเป็นเรื่องธรรมดา ธรรมดาเนี่ยมันมาจากไสมาซั่นมาจากการขาดสติเด้ มาจากการขาดสติเอ่อขับรถขาดสติหรือว่า หลับในหมู่นี่ละแม่นเบิดอโลดเอ่อโดยเฉพาะความมึนความเมานี่ล่ะ ห้ามปานใดก็เอาบ่กินอยู่คือเก่าหั่นล่ะห้ามห้ามว่าบ่ให้กินก็กินอยู่คือเก่าฉลองกันอยู่คือเก่า คันฉลองแล้วมันเป็นจั่งใดมันขาดสติ เออมันขาดสติ เมื่อหนึ่งอาตมาภาพเดินทางมากลางคืนประมาณสักสี่ทุ่มไปหาห้าทุ่มเที่ยงคืนนี่แหละมา ก็เห็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขับมา ทางเข้าวัดนั่นแหละล้ม รถล้มคนก็ออกจากรถไปก็ไปนอนลองงองอยู่คนก็ได้ ไปนอนนอนคือสิสิบ่ลุกนี่นะเออคือสิบ่ลุกคือจึงฮอดหม้องนอนแล้วจังซี่นะก็คือเมานั่นเอง นี่แหละคือบ่ระลึกนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บ่ระลึกนึกถึงพ่อแม่ มันก็เลยเป็นอย่างสั้น เกิดเหตุเพศภัยขึ้นมา ก็เป็นตาน่าเสียดายเด้ว่าสิมายามบ้านก็มาบ่ฮอดก็ว่าสิมายามพ่อยามแม่มากราบพ่อกราบแม่ก็มาบ่ฮอด เพราะหยังเพราะมันบ่ได้เอาความ เป็นจริงเข้าไปใส่ในจิตในใจมันเอาความหลอกลวงเข้าไปใส่ ความหลอกลวงนั้นเป็นจั่งใดความหลอกลวงนั้นก็คือเชื่อ เชื่อผู้ใดน่ะเชื่อหมู่ลางเทื่อก็เชื่อหมู่ หมู่ชวนหมู่ชวนก็เลยไปนำหมู่ซั้นเดะ ลางเทื่อก็เจ้าของนี่ล่ะชวนหมู่ก็ไปในทางจั่งซั้นล่ะแต่ทางที่พระพุทธองค์บ่ได้บอกซ้ำได้นั่น เพิ่นบ่ได้บอกบอกอยู่แต่เพิ่นบอกว่ามันเป็นโทษเอ่อมันเป็นโทษอย่างสุราจังซี่ล่ะ สุราเพิ่นบอกไว้ว่าโทษของการดื่มสุรามีหกอย่าง หนึ่งเสียทรัพย์ สองก่อทะเลาะวิวาท สามเกิดโรค สี่ต้องติเตียน ห้าไม่รู้จักอาย หกทอนกำลังปัญญาเนี่ยมันมีอยู่จังสั่นเด้ เพิ่นบอกไว้อยู่ บ่แม่นว่าเพิ่นบ่บอก บอกไว้ให้ละให้เลิกให้ถอน แต่ถ้าไม่เชื่อพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่เชื่อครูบาอาจารย์แล้ว ไม่เชื่อพ่อไม่เชื่อแม่แล้ว มันก็ไม่มีอะไรจะปกป้องคุ้มครองเรา ถ้าเฮาเชื่อตัวเฮา เฮาเชื่อตัวเฮาว่าตัวเฮานี่ล่ะคักว่าซั่นมันบ่คักดอก บ่มีผู้ใดคักจักคน คันมันคักมันมันบ่ยั่งจักคนนะคันสิว่าคักก็ได้ มันบ่คักจักคนดอก เอ่อสิ่งที่มันคักก็คือคุณธรรม คุณธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณธรรมของครูบาอาจารย์ คุณธรรมของพ่อของแม่ ตัวนี้เป็นเรื่องจริงคือกัน จะปกป้องคุ้มครองรักษาเฮา ให้อยู่เย็นเป็นสุข ส่วนตัวเดินทางไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย อย่างคำสอนของพระพุทธเจ้านี่คันเอามาใส่แค่สองอย่างเท่านั้นเด้ แค่สองอย่างเท่านั้นก็ปลอดภัยแล้ว เป็นอย่างจังจังปลอดภัย เพราะธรรมนั้นเป็นธรรมมีอุปการะมาก ธรรมมีอุปการะมากสองอย่างคืออะไร คือสติกับสัมปชัญญะเนี่ย สองอย่างเท่านั้นนำมาใส่ก็ปลอดภัยแล้วในการเดินทางในความเป็นอยู่ เอ่อ คันสิเอา สองอย่างนี่เป็นตัวนำว่าซั่นนะ เอ่อ มันก็สิบ่ไปดอกในเรื่องทางที่มันเสียเสียหายหายไปบ่ได้ เป็นไปบ่ได้ เพราะอะไร เพราะสติสัมปชัญญะมันควบคุมอยู่แล้ว สติคือความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัว ระลึกได้ว่า เออ ถ้าทำลงไปนี่มันเป็นโทษบ่เอา ว่าซั่น ทำลงไปนี่มันสิเสียสติบ่เอา จังซี่เป็นต้นมันก็เป็นสัมปชัญญะขึ้นมา เออ ที่นี่เมื่อ เฮาเช็ดน้ำทำตามพระพุทธเจ้าแล้ว ก็พระพุทธเจ้านั่นแหละจะปกป้องคุ้มครองเรานะที่นี่ ปกป้องคุ้มครองเราให้เฮานั่นอยู่เย็นเป็นสุขสันตัว เอ่อ เฮ็ดหยังอยู่ก็อยู่เย็นเป็นสุข ถ้าขาดพระพุทธเจ้า ขาดระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าเอาแล้วบาดนี้ เป็นไปตัวจีบตัวแดนขาดบุญขาดกุศลก็บ่ค่อยดีปานใด ให้พากันรักษาไว้ ทรงไว้ คุณงามความดีหมู่นี้ทรงไว้ อย่างน้อยที่สุดหนึ่งก็ให้มีมื้อหนึ่งหนึ่งเนี่ยให้เฮามีบุญอยู่ ให้มีบุญ เอ่อ บุญจังไดว่าซั่น บุญสามประการเลยแหละ มื้อหนึ่งหนึ่งให้มันมีบุญทั้งสามประการ ประการแรกให้มันมีศีล เอ่อ ประการแรกให้มันมีศีล เออ มันสิมีได้จังได มันอยู่ที่ตัวเฮาคือว่านั่นล่ะ มันอยู่ที่ตัวเรา เพียงแต่กายเฮามี เฮาบ่ไปทำผิด
เฮาขึ้นแต่ตั้งเก่าคื
วาจาเฮามีเฮาบ่ไปทำผิด ใจเฮามีเฮาบ่ไปทำผิดเนี่ยมันก็เป็นศีลขึ้นมา ต่อมาบาดนี้มันก็ เป็นศีลแล้วต่อมามันสิเป็นทานได้บาด เอ่อมีทานหรือสิเอาทานขึ้นก่อนก็ได้ตื่นเช้าขึ้นมา ตรวจตาดูว่าเฮาได้ให้ทานแล้วหรือยัง ตรวจตาเบิ่งยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาเฮาได้ให้ทานบ่มื้อนี้ลางเทื่อลางคนผิดกันตั้งแต่เช้าพุ่นได้ ผิดกันตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมา <laughs> ผิดกันทะเลาะกันแล้วพระบิณฑบาตยังทะเลาะกันอยู่ก็มีลางเทื่อ เพราะหยังเพราะว่ามันลืมบุญ ทานบ่มีในมื้อนั้น เหมือนบ่มีทานเฮาก็ตั้งขึ้นมาเลยแต่ละมื้อให้มันมีทาน ถ้าทานบ่ได้ให้มันมีศีล เอ่อศีลศีลนี่ก็คือรักษาเจ้าของนั่นแหละคือคือบอกให้ฟังเนี่ย คือรักษาตัวเองถ้าศีลไม่ได้ทีนี่ให้มันได้ภาวนา ให้มันได้ภาวนาคืออย่างเข้ามาภาวนามื้อนี้ล่ะมาภาวนาระลึกนอบน้อมพระพุทธเจ้า การนอบน้อมพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจะปกป้องคุ้มครองเฮาก็คือโดยข้อปฏิบัตินั่นน่ะทั้งสามประการนี่แหละเฮาบรรจุไว้ทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อ อย่าให้มันพลาดอย่าให้มันเคลื่อนออกไป ถ้ามันเคลื่อนออกไปตัวใดตัวหนึ่งนั่นแปลว่าเฮาบกพร่องเด้เฮาบกพร่อง เป็นหยังจังบกพร่องเพราะมันเป็นของที่มีอยู่เพียงแต่เฮากำกับมันเท่านั้นเอง เอ่อกำกับมันทานเฮาก็มีอยู่แล้วเฮาก็พากันเฮ็ดอยู่แล้วทาน เพียงแต่เฮากำกับให้มันถี่ขึ้นหรือให้มันถูกต้องขึ้นเท่านั้นเอง เรื่องของการให้ทาน เรื่องของศีลคือกันเรื่องของศีลก็อยู่ที่ตัวเราก็เพียงแต่เฮาใส่สติสัมปชัญญะกำกับเข้าไปเฮาก็บริสุทธิ์ขึ้นมาเรื่องศีล เรื่องของภาวนาเนี่ยเป็นเรื่องของที่ มีอยู่กับทุกคนก็คือลมหายใจ ลมหายใจตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่นั่นละให้พากันภาวนา ก่อนหลับก็ภาวนาก่อนนอนก็ภาวนา เอ่อตื่นขึ้นก็ภาวนาเอ่อภาวนาอย่างน้อยก็ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าที่ว่า นั่นละนะโมพุทธัสสะนะโมพุทธัสสะนะโมพุทธัสสะ ว่าอยู่บ่อยๆบ่อยๆเอ่อเทวดาก็ปกป้องคุ้มครองรักษาเด้ เอ่อนอนก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข เอ่อก็สิบ่ เอ่อไปทั่วทีปทั่วแดนสันตัวบานเนี่ยคันมี เทวดาปกป้องคุ้มครองรักษาเอ่อมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์พ่อแม่คุ้มครองรักษาก็สิอยู่เย็นเป็นสุขตัว ฉะนั้นมื้อนี้ก็เลยเว้าธรรมะบ่หลายดอกเว้าให้ฟังย่อๆ พอได้ใจความว่าหนึ่ง อย่าสู่ถิ่มพระพุทธเจ้าให้ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าสองอย่าถิ่มครูบาอาจารย์ ให้ระลึกนึกถึงคำเว้าคำสอนของครูบาอาจารย์สามอย่าสิถิ่มพ่อถิ่มแม่ ขันพ่อแม่นั่นเพิ่นเว้าไว้นั่นเพิ่นบอกเฮาดีดีเพิ่นบอกหยังเพิ่นก็บอกดีครูบาอาจารย์เพิ่นบอกหยังเพิ่นก็บอกดีพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกหยังเพิ่นก็บอกดี ถ้าเพิ่นบอกดีทั้งสามสามสถานนี่ เฮาเฮ็ดนำทำตามเพิ่นแล้ว ข้อปฏิบัติต่างๆนั้นจะปกป้องคุ้มครองให้เราทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุขเพราะฉะนั้นมื้อนี้เว้ามาสมควรแก่เวลา ขออนุโมทนากับบุญกุศลของญาติโยมทุกท่านทุกคน ที่มีอุตสาหะวิริยะภาคเพียร เอ่อมาร่วมกิจกรรมกันในมื้อนี้ฟังเทศน์ฟังธรรมก็ขอให้ พวกเฮาทั้งหลายจงมีดวงจิตดวงใจมีสติมีปัญญาหูแก่งเห็นจริงในธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุญกุศลอันใดที่พวกท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วในอดีตกำลังบำเพ็ญอยู่หรือจะบำเพ็ญต่อไปขออนุโมทนาอย่างยิ่ง บุญกุศลอันใดที่อาตมาภาพได้กระทำบำเพ็ญมาในการบวชในพระศาสนารักษาศีลเจริญสมาธิเจริญปัญญา แสดงพระธรรมเทศนาในครั้งนี้ด้วยอำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขออุทิศบุญนี้ให้ถึงแก่หมู่ญาติของพวกเฮาที่ล่วงลับละโลกนี้ไปญาตินั้นอาจเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยาย เป็นสามีภรรยาลูกหลานหรือแม้กระทั่งเปรตญาติ ตลอดจนเหล่าเทพเทวาผู้ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้ เหล่าเทพเทวาผู้ปกปักรักษาญาติโยมทุกคนนายเวรผู้ติดตามพวกท่านทั้งหลายและสรรพสัตว์ทั้งหลายว่าตกทุกข์ได้ยากผู้มีความลำบากผู้เคยเบียดเบียนกัน ตลอดจนพวกสัมภเวสีผู้ท่องเที่ยวหาที่เกิดแสวงหาที่เกิดผู้ไร้ญาติขาดมิตรจงอธิษฐานรับบุญ เมื่อได้บุญแล้วตกทุกข์ให้พ้นจากทุกข์มีสุขให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปมีความสุขแล้วมีอานุภาพแล้ว จงปกป้องคุ้มครองพวกพี่น้องลูกหลานญาติมิตรทั้งหลายให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป จงทุกท่านทุกคนเทอญ